สวัสดีครับพบกับผมหมอหยดในการอ่านไพ่ยิปซีพยากรณ์ดวงนะครับคลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวงสิบเก้าวันนะครับ ของผู้ที่เป็นชาวราศีกรกฎนะครับดวงต่อจากคลิปที่แล้วซึ่งคลิปที่แล้วนั้นก็มีการพยากรณ์ดวงไว้ถึงวันที่ ยี่สิบเก้าตุลาคมนะครับส่วนคลิปนี้ก็พยากรณ์ต่ออีกนะครับสิบเก้าวันตั้งแต่วันที่สามสิบตุลาคมนี้จนถึงวันที่ สิบเจ็ดพฤศจิกายนนี้นะครับระยะดวงก็สิบเก้าวันด้วยกันนะครับในเรื่องของการงานการเงินและก็ความรักนะครับจากการเปิดไพ่ยิปซีสามสำรับเช่นเดิมนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมรับฟังนะครับขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้กับผมหมอหยุ่นนะครับขอย้ำนะครับว่าเป็นของชาวราศีนะครับส่วนผู้ที่เป็น ราศีกรกฎนะครับและก็เป็นลัคนากรกฎนะครับก็สามารถที่จะดูที่เป็น กรรมพยากรณ์อีกคลิปหนึ่งได้เช่นกันนะครับที่เป็นลัคนากรกฎนะครับก็สามารถดูประกอบได้นะครับและก็ผู้ที่เป็นลัคนากรกฎแต่ไม่ได้เกิดในราศีนี้นะครับ ก็ดู ในกองคลิปที่เป็นลัคนากรกฎนะครับหรือคนที่เป็นชาวราศีกรกฎนะครับแต่ไม่ได้อยู่ในลัคนาของกรกฎ นะครับก็สามารถดูที่เป็น ลัคนาของท่านได้ด้วยเช่นกันนะครับซึ่งจะมีคลิปทำควบคู่กันออกมาเสมอนะครับทั้งราศีและก็ลัคนานะครับในการพยากรณ์ ดวงนะครับ เพราะฉะนั้นบางเรื่องนั้นอาจจะไปตรงอยู่นะครับหมู่มากกับบางกลุ่มนะครับหรือบางเรื่องก็อาจจะมาตรงอยู่กับในหมู่มากของราศีก็แล้วแต่แหละเหตุการณ์ของแต่ละเหตุการณ์นะครับหรืออาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะครับอาจจะตรงกับคลิปนี้และไม่ตรงกับอีกคลิปหนึ่งหรือไม่ตรง กันสักคลิปเลยก็แล้วแต่อันนี้แล้วแต่ความแม่นยำก็ แล้วแต่ดวงของแต่ละคนนะครับเพราะว่าเป็นดวงกว้างๆนะครับก็ขอบคุณนะครับ ทีนี้มาดูนะครับครับดวงดวงของยี่สิบของดวงสิบเก้าวันของชาวราศีกรกฎนะครับในช่วงสิบเก้าวันนี้มาดูในเรื่องของ การงานกันก่อนนะครับว่าการงานจะส่งผลให้กับชาวราศีกรกฎในรูปแบบใดบ้างนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะบอกกล่าว อะไรให้กับชาวราศีกรกฎบ้างนะครับมาดูในเรื่องของงานก่อนนะครับที่จะส่งผลไปถึงเรื่องของการเงินต่อไปนะครับไพ่ใบแรกของชาวราศีกรกฎนะครับ The High Priestess นะครับอาจจะช่วงนี้ชาวราศีกรกฎนั้นอาจจะมีเซนส์สัมผัสพิเศษนะครับที่สามารถ สัมผัสรู้อะไรไล่ล่วงอาได้ล่วงหน้านะครับที่ว่าจะเกิดอะไรเหตุการณ์อะไรนะครับหรือบางทีก็จะรู้ว่าช่วงนี้เป็นช่วงของการงานที่จะต้องลุยหรือเป็นช่วงของที่การอาจจะอะไรที่ต้อง ยังลุยเดินหน้าไม่ได้นะครับซึ่งอาจจะมีหลายๆเรื่องให้กับชาวราศีกรกฎในช่วงนี้นะครับที่มันยัง กลุ่มกลุ่มเครือเครืออยู่นะครับที่อาจจะยังไม่ค่อยสว่างสดใสขึ้นมา ก็ต้องค้นหากันต่อไปดำเนินกันต่อไปเพื่อให้เกิด แสงสว่างหรือให้เกิดความรุ่งโรจน์ขึ้นมานั่นเองนะครับอาจจะมีหลายๆเรื่องของชาวราศีกรกฎนะครับหลายๆท่านที่บางเรื่องนั้นก็ยังไม่เติบโตเท่าที่ควรนะครับที่จะต้อง ดำเนินต่อไปใน ความพยายามที่จะหา อะไรมาแล้วก็ทำให้สิ่งที่มันยังไม่กระจ่างนั้นได้เติบโตไปสู่ทิศทางที่สดใสนั่นเองนะครับ King of Cups ราชาถือถ้วยนะครับ บางที ช่วงนี้ชาวราศีกรกฎอาจจะต้องหาที่ปรึกษาที่ดีๆนะครับมาช่วยในเรื่องของการงานของท่านนะครับเพราะบางทีบางทีนั้นท่านเองอาจจะเป็นผู้ที่ ตอบปัญหาไม่ตอบไม่ไม่ไม่ตรงประเด็นก็ได้นะครับอาจจะคนเดียวก็อาจจะไม่ค่อยกระจ่างนักจึงต้องหาผู้ที่เป็นที่ปรึกษาที่ดีนะครับอาจจะเป็นผู้ที่ มีความรอบรู้ในหลายๆรูปแบบมีประสบการณ์ที่มากนะครับก็จะมาเป็น ที่ปรึกษาหรือเป็นพี่เลี้ยงให้ในทิศทางที่ดีนะครับก็จะทำให้ออกจากสถานการณ์อะไรที่มันยังรึมครึม อะไรที่ยังไม่โดดเด่นนะครับหรือยัง ไม่ได้รับการเติบโตในทิศทางที่ดีเท่าที่ควรนะครับก็จำเป็นต้อง มีผู้มาให้คำปรึกษาให้คำแนะนำในทิศทางที่ดีนะครับแล้วก็ผู้นี้จะยื่นมือเข้ามาในทิศทางที่ดีมีความอบอ้อมอารีนะครับสามารถมองถึงปัญหาของผู้อื่นได้ดีนะครับในการที่จะชี้แนะนี้ชี้นำ ในการที่จะบอกเส้นทางในดีๆที่จะไปสู่การแก้ปัญหาในทิศทางที่ดี ที่จะมีให้กับชาวราศีกรกฎนะครับแล้วก็ไปสู่ของความเติบโตมั่นคงในทิศทางที่ดีนะครับ The Empress ขึ้นมานะครับก็ถือว่าความมั่นคงความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นเมื่อเกิดขึ้นแล้วก็จะเป็นระยะยาวนะครับไม่ใช่แค่ สิบเก้าวันนี้นะครับแต่เกิดความสำเร็จเกิดความ เติบโตแล้วก็จะมีความมั่นคงนะครับทั้งสิบสองเดือนคือในหนึ่งปีนั่นเองนะครับตลอดทั้งหนึ่งปีก็จะมีการเติบโตอย่างยาวนาน นะครับที่จะส่งผลในเรื่องของรายได้ได้รับผลตอบแทนที่จะมาอย่างสม่ำเสมอในทิศทางที่ดีกับความสำเร็จนะครับ ให้เกิดขึ้น The Empress ก็ถือว่าความมั่นคงที่เกิด ขึ้นในระยะยาวนะครับหนึ่งสิบนาหนึ่งปีมีสิบสองเดือนก็หมายถึงว่า ตลอดทั้งสิบสองเดือนที่มีความมั่นคงในระยะหนึ่งปี นั่นเองนะครับก็ไม่มีช่วงว่างเว้น นะครับแล้วก็ พุ่งไปข้างหน้าอย่างแรงในความรวดเร็วแต่ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของใจร้อนบ้างนะครับที่ช่วงนี้ชาวราศีกรกฎนั้น อาจจะใจร้อนแล้วก็คิดทำอะไรรวดเร็วจนเกินไปแล้วก็อาจจะส่งผลเสียในเรื่องของการงานได้ด้วยเช่นกันนะครับอาจจะหุนหันพลันแล่น อะไรขึ้นมาอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับต้องมีความรอบคอบเป็นพิเศษนะครับและก็ในเรื่องของการเดินทางช่วงนี้ชาวราศีกรกฎนั้นบางคนก็อาจจะมีการเดินทางในเรื่องของการงานบ่อยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใช้ยาน ยวดยานยนต์เอง นะครับก็ต้องระมัดระวังด้วยบางทีถ้าใจร้อนเกินไปก็อาจจะส่งผลเสียได้เช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นการทำอะไร ก็ต้องใช้คิดพิจารณาพิจารณาพอสมควรนะครับเพราะบางทีมันมี บางสถานการณ์ที่มันยังไม่กระจ่างออกมานะครับก็จะไม่ การตัดสินใจเร็วรวด จนเกินไปนั้นก็จะส่งผลได้เช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นต้องควบคุมสติอยู่เสมอนะครับอ่าเหรียญนะครับ Five of Pentacles อะไรที่เป็นเกิดเป็นสถานการณ์ของ ความยุ่งยากลำบากนะครับหรือเป็นสิ่งที่ยังไม่กระจ่างนะก็จะได้ออกจากสถานการณ์นั้นต่อไปนะครับเป็นช่วงของการย่างออกจากสถานการณ์ของคนที่มีปัญหานะครับถ้าว่ามีปัญหาชาวราศีกรกฎนะก็กำลังจะก้าวออกจากสถานการณ์นั้นนะครับแต่คนที่ไม่มีปัญหาอะไรในเรื่องของการงานธุรกิจของท่านนั้นก็จะ มีความเติบโตต่อไปมั่นคงในทิศทางที่ดีต่อไปนั่นเองนะครับก็เดินไปตาม เส้นทางไปข้างหน้าเรื่อยๆนะครับด้วยความเติบโต อย่างมั่นคงนะครับแต่ส่วนคนที่มีปัญหาก่อนหน้านี้นะครับก็จะ มีการก้าวออกจากสถานการณ์นั้นนะครับแล้วก็ ไปเป็นผู้ที่ มีความรู้มีความสามารถนะครับมีความฉลาดปราดเปรื่องในทิศทางที่ดีก็อย่างที่ว่า เป็นมีเซนส์สัมผัสที่พิเศษในช่วงนี้นะครับแล้วก็เป็นตัวผู้ที่เป็น The Magician นะครับอย่างโยอา ยังรู้ฟ้าดินในทิศทางที่ดีนะครับรู้ไปหมดทุกอย่างในทุกๆแบบก็สามารถที่จะจัดการบริหารด้วยความรู้ด้วยความสามารถด้วยประสบการณ์หรือไม่มีประสบการณ์ก็ตามแต่นะครับก็สามารถที่จะแก้ไข ให้เกิดความสำเร็จเดินหน้าต่อไปในทิศทางที่ดีโดยเฉพาะในเรื่องของ อาชีพที่เกี่ยวกับการสื่อสารหรือการใช้วาจาอะไรนะครับที่จะเข้ามาที่จะส่งผลในทิศทางที่ดีนะครับให้กับ ชาวราศีกรกฎนะครับแล้วก็เป็นผู้ที่บริหารด้วยความดูแลใจใส่ในทิศทางที่ดีนะครับมองถึงผลประโยชน์ที่จะตอบรับทั้งระยะใกล้และก็ระยะไกลนะครับท่านไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงก็ตามนะครับโดยเฉพาะผู้หญิงนั้นก็มีความสามารถ ในการคิดพิจารณาวางแผนกลยุทธ์ในเรื่องของธุรกิจก็ เป็นไปในทิศทางที่ดีส่วนคนที่ทำงานในตำแหน่งต่างๆนะครับก็อาจจะอยู่ในช่วงของการได้รับการพิจารณาในเรื่องของการที่จะเพิ่มขั้นเงินเดือนหรืออะไรนะครับเป็นการได้รับสิ่งดีๆตอบแทนเข้ามาในทิศทางที่ดีธุรกิจการค้าการขายธุรกิจอะไรก็ตามก็มีความมั่นคงนะครับเดินหน้าต่อไปที่จะส่งผลทิศทางของรายได้รายรับนะครับที่เกิดขึ้นมาอย่างมั่นคงนั่นเองนะครับ ในแนวของ ดี เอ็ม Place นะครับ เป็นระยะยาวของผล ตอบแทนบางคนก็อยู่ในช่วงนี้กำลังคิดวางแผน ดำเนินการโครงการใหม่ๆนั่นเองนะครับความเป็นเดซิเมจิเชียนก็คืออะไรการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆโครงการใหม่ๆนะครับในการที่อาจจะใช้ทุนก้อน ที่อาจจะเยอะพอสมควรนะครับในการที่จะทำธุรกิจของท่านเพื่อที่จะ เดินหน้าไปสู่ความเติบโตและก็สามารถวางแผนจัดการ ลงทุนเดินหน้าไปในทิศทางที่ดีที่จะได้ ส่งผลในทิศทางของรายได้รายรับในทิศทางที่ดีตลอดระยะยาวนะครับ แล้วก็ Four of Swords สี่ดาบนะครับแม้ว่าจะมีอะไรที่พยายามจะกล้ำกลายก็มาให้เกิดอันตราย กับชาวราศีกรกฎในช่วงนี้นะครับท่านก็ใช้ความสงบนิ่งสยบนิ่งนะครับก็ทำให้ สถานการณ์ต่างๆอยู่ในความปลอดภัยในทิศทางที่ดีไม่มีศัตรูคู่แข่งจะมาทำร้ายท่านได้นะครับไม่ว่าเขาจะพยายามพุ่งเป้า มาก็ตามนะครับแต่เสียอย่างหนึ่งที่ต้องระมัดระวังหนึ่งก็คืออย่าใจร้อนเท่านั้นเองนะครับ ก็ถ้าใจร้อนนั้นก็จะทำให้เกิดเสียท่าอะไรเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นก็ต้อง สงบนิ่งเอาไว้นะครับอยู่ใน ที่รู้จักในการป้องกันตัวเองนะครับการไม่ไปกระโตกกระตากอะไรจนเกินไปแล้วก็ทำให้ เสี่ยงต่อการได้รับบาดเจ็บอะไรก็ตามแต่อันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับในเรื่องของใจร้อนบางทีหัวนั้นปันเล่นตัดสินใจอะไรผิดพลาดนะครับเพราะฉะนั้นอยู่ในอาการสงบนิ่งไว้ตลอด สิบเก้า วันนี้นะครับก็ไม่ควรที่จะทำอะไรบูมบามนะครับก็จะทำให้ท่านนั้นมีความปลอดภัยไม่ว่าอะไรจ้องจะทำร้ายท่านนะครับไม่ว่าคู่แข่งธุรกิจหรือคนร่วมงานที่อาจจะไม่ประสงค์ดีกับชาวราศีกรกฎก็ได้นี่ก็ต้องระมัดระวังนะครับเพราะบางทีอาจจะมีป้อง ผู้คนที่จ้องจะทำร้ายหรือต้องการจะ ทำให้ท่านเสียอำนาจลงหรือว่าต้องการให้ท่านนั้นด้อยคุณภาพลง ในการที่จะโจมตีท่านในรูปแบบต่างๆนะครับจะเลื่อยขาเข้าที่บ้างอะไรก็บ้างก็แล้วแต่ที่จะทำให้ท่านเกิดอันตรายต่อใน เรื่องการงานหรือธุรกิจของท่านนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วย นะครับเพราะบางที สิ่งที่ส่งผลเสียก็คืออารมณ์ร้อนหงุดหงิดหุนหันพลันแล่นอะไรง่ายนั่นเองนะครับโดยที่ยังไม่ทันคิดไม่ทันไตร่ตรองและก็พร้อมที่จะลุยเดินหน้าแล้วโดยที่ยังไม่มีเหตุไม่มีผลอะไรมาเสริมสนับสนุนในทิศทางที่ดีนะครับ Temperance ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะครับสถานการณ์ต่างๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือไพ่บอกนะครับในไพ่ใบที่เก้าใบสุดท้ายในเรื่องของการงานนะครับในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงให้เกิดสมดุลในทิศทางที่ดียิ่งขึ้น ที่จะมีเข้ามานั่นเองนะครับสถานการณ์ของ หมดแล้วที่ผ่านๆมานั้นมันอาจจะมีอาการทำให้อยู่ในสถานการณ์ของความยุ่งยากลำบากเดินหน้าไปก็ยากนะครับสะดุดล้มล้มคลุกคลุกคลานนะครับอะไรมันยังคลุมเครือ สมควรที่จะกระจ่างแจ้งก็ยังคลุมเครืออยู่นะครับก็สถานการณ์นั้นจะได้รับการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี ที่จะมีเข้ามานะครับก็จะมีเกิดความสมดุลขึ้นนะครับบางคนก็จะมีในเรื่องของการมีโยกย้ายแผนกในเรื่องของการงานนะครับแต่ว่าเนื้องานก็ไม่ได้เปลี่ยนไปบางคนถึงขั้นเปลี่ยนบริษัทได้ด้วยนะครับในเรื่องของการงาน แต่ว่าการเปลี่ยนแล้ว ผลของการทำงานก็ไม่ได้แตกต่างจากที่ทำมานะครับในเรื่องของเนื้องานก็คล้ายๆเดิมๆนะครับเพียงแต่อาจจะเปลี่ยนบริษัทเท่านั้นบางคนก็มีการโยกย้ายเปลี่ยนตายเตในเรื่องของแผนก นะครับเพื่อเกิดความเหมาะสมขึ้นก็จะมีบ้างก็มาสำหรับบางคนนะครับในเรื่องของการเปลี่ยนแปลง แต่ก็เป็นช่วงที่ดีๆให้กับชาว ลัคนา ราศีกรกฎนะครับขอไปราศีกรกฎนะครับที่ไพ่ขึ้นมาในทิศทางที่ดีในเรื่องของการงานการบริหารดูแลให้เกิดความสำเร็จในทิศทางที่ดีนะครับ ด้วยความเป็นราชินีถือเหรียญด้วยความเป็น The Magician นะครับแล้วก็ ที่สำคัญก็คือมีผู้เลี้ยงผู้ที่เป็นที่ปรึกษาให้กับชาว ราศีกรกฎในทิศทางที่ดีแล้วก็ไปสู่ความมั่นคงสู่ความเติบโตนะครับด้วยความเป็นราชา ถือถ้วยนะครับ King of Cups นะครับก็เป็นทิศทางที่ดีที่เกิดขึ้นนะครับมีเซนส์สัมผัสพร้อมที่จะลุยในช่วงนี้นะครับที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดียิ่งขึ้นในกับชาวราศีกรกฎนั่นเองนะครับทีนี้มาดูในเรื่องของการเงินบ้างนะครับการเงินของชาวราศีกรกฎในช่วง สิบเก้า วันนะครับวันที่ สามสิบ ตุลาคมถึงวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้นะครับสิบเก้า วันนี้ระยะดวงของการเงินของชาวราศีกรกฎจะเป็น แบบใดบ้างนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะบอกกล่าวอะไรหรือเปล่า The Moon นะครับความวิตกกังวลสถานการณ์การเงินหรือเปล่าในช่วงนี้นะครับที่ทำให้ ชาวราศีกรกฎนั้นอาจจะ ไม่แน่ใจในเรื่องของการเฝ้ารอในเรื่องของผลประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นที่จะเกิดขึ้นดังใจหวังหรือไม่นะครับที่อาจจะมีการ กังวลกับสถานการณ์ของการรอเงินนะครับ King of Wands ราชาถือไม้เท้านะครับ แล้วก็ Nine of Wands ข้าวไม้เท้า แล้วก็ไปใบสุดท้ายใบที่ห้าในเรื่องของการเงินนะครับ Nine of Cups เก้าถ้วยนะครับความมั่งคั่งความร่ำรวยความกิน อยู่ด้วยความสุขอุดมสมบูรณ์นะครับก็จะเกิดขึ้นแต่ว่าบางสถานการณ์ที่ผ่านมานะครับทำให้ชาวราศีกรกฎที่รับกับสถานการณ์ที่ผ่านมานั้น กับการยืนหยัดต่อสู้มากับ อุปสรรคปัญหาในเรื่องการเงินนะครับบางคนนั้นที่อาจจะเจอนะครับก็ทำให้วิตกกังวลด้วยในช่วงช่วงนี้นะครับสถานการณ์นั้นก็จะอยู่ในจิตใจอยู่นะครับก็เป็นเดอะมูนอยู่นะครับมีความกังวลวิตกในเรื่องของการเงินที่จะมีเข้ามาเหมือนกับที่เคยเคยเป็นที่บางคนที่เจอกับปัญหาที่เงินไม่ค่อยเข้ามาคล่องตัวในที่ต่างที่ดีสักเท่าไหร่นะครับแต่ในช่วงนี้ก็จะทำให้สถานการณ์ต่างๆนั้นเข้ามาในทิศทางที่ดีนะครับในเรื่องของการงานที่จะส่งผล ตอบแทนในทิศทางที่ดีนะครับอะไรที่มีการเปลี่ยนไปเยอะ ยามลงทุนมาเดินการมานะครับที่ยังไม่เกิดผลประโยชน์นะครับก็กำลังจะเกิดผลในช่วงสิบเก้า วันนี้นะครับเมื่อเกิดผลสำเร็จได้ผลตอบแทนแล้วก็จะดำเนินหน้าต่อไปด้วยความมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับในทิศทางที่ดีด้วยความเป็นเจ็ดเหรียญคือความเป็นเหรียญใต้ดินก็ถือว่ามีความมั่นคงในทิศทางที่ดีนะครับกับผลรายได้รายรับที่เกิดขึ้นเป็นการตอบแทนนะครับแล้วก็มั่นคงระยะยาวต่อไปเรื่อยๆนะครับ หรือก็บางคนนั้นก็อาจจะมีโครงการสำคัญสำคัญในเรื่องของการงานนะครับหรือมีของคนบางทีก็มีการขยับขยายในเรื่องของธุรกิจเพื่อให้เติบโตมากยิ่งกว่าเดิมไม่เดินหน้าไปในทิศทางที่ดีนะครับการงานบางคนได้รับโครงการใหญ่ๆที่มีผลกำไร ในเรื่องของรายได้ กับชิ้นงานที่จะส่งส่งผลในเรื่องรายได้รายรับในทิศทางที่ดีที่จะมีเข้ามานะครับ หรือบางคนนั้น <coughs> ได้รับมอบหมายกับงานที่มันได้ผลตอบแทนในทิศทางที่ดีที่จะมีเข้ามาก็ทำให้การเงินนั้น ไหลเข้ามาด้วยความมั่นคงก็จะมาในเรื่องของการงานนะครับในเรื่องของโชคลาภนั้นอาจจะไม่ค่อยมีของชาวราศีกรกฎในช่วงสิบเก้าวันนี้นะครับก็เกิดความ สำเร็จในเรื่องของการงานและส่งผลในเรื่องของการเงินให้เป็นผู้ที่มีความมั่งคั่งนะครับมีความอุดมสมบูรณ์พร้อมที่จะจับจะใช้จะจ่ายนะครับทำให้กินอิ่ม นอนหลับอยู่สุขสบายในทิศทางที่ดีส่งเสริมให้ครอบครัวและก็ตัวเอง ดูแลด้วยเงินทรัพย์สินที่มีความอบอุ่นในทิศทางที่ดีนะครับกับการเงินที่มีเข้ามาคนที่เคยมีปัญหาในเรื่องการเงินนะครับที่ผ่านมาก็จะวิตกกังวลเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นชาวราศีกรกฎต้องทำจิตใจให้เบิกบานในทุกๆวันนะครับจะได้เป็นพลังงานที่ดีๆนะครับดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาแม้เราจะกังวลอะไรมากจนเกินไปนะครับบางทีก็ไม่ได้เกิดผลประโยชน์นะครับเพราะฉะนั้นก็ทำจิตใจให้สบายเบิกบานแจ่มใสในทุกๆวันก็จะทำให้เรายืนหยัดต่อไปในการที่จะเผชิญกับเส้นทางของการเงินที่จะมีเข้ามานะครับก็เป็นโอกาสดีๆต่อไปที่จะเกิดผลรับผลตอบแทนอย่าง ต่อเนื่องอย่างทิศทางที่ดีนะครับแม้ว่าเส้นทางของการเงินนี้อาจจะไม่ได้มากมายใหญ่โต อะไรมากนักนะครับแต่ก็เป็นตาอยู่ในระดับที่ดีๆที่เหนือปานกลางนิดขึ้นมานะครับก็ทำให้รายได้รายรับก็เป็นไปอย่างมั่นคงในทิศทางที่ดีนั่นเองนะครับก็ทำให้มีเงินใช้จ่ายด้วยความ อบอุ่นในทิศทางที่ดีนะครับ แต่บางคนก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับที่บางทีช่วงนี้อาจจะ ต้องระมัดระวังด้วยแม้จะอดีตจะมีในเรื่องของทำให้สถานการณ์การเงินสร้างวิตกกังวลนะครับแต่ก็ต้องระมัดระวังด้วยในช่วงนี้บางทีอาจจะมีใครเข้ามา ประสงค์ไม่ดีในเรื่องของการเงินของท่านก็ได้นะครับโดยเฉพาะพวกมิจฉาชีพต่างๆเพราะฉะนั้นท่านต้อง ยืนต่อสู้ด้วยความมีสติในทิศทางที่ดีนะครับก็จะทำให้มีความปลอดภัยไม่ต้องเสียประโยชน์ในเรื่องการเงินหรือทรัพย์สินของมีค่าให้กับผู้หนึ่งผู้ใดนะครับเพราะถ้าเรายิ่งกังวล การที่เรากังวลมากเกินไปวิตกกังวลมากเกินไปก็ยิ่งเป็นง่ายนะครับง่ายต่อผู้ที่จะเป็น ที่เป็นมิจฉาชีพต่างๆนะครับที่จะมาสร้างสถานการณ์ได้ง่ายนะครับเพราะถ้าตั้งจิตใจที่อยู่ใน ระดับที่วิตกนะครับพอเขาพูดอะไรก็อาจจะสร้างความโน้มน้าวให้กับท่านได้ที่จะดึงดูดทำให้ท่านตกหลุมพรางได้นี่ก็ต้องระมัดระวังนะครับในเรื่องของการเงิน นะครับเพราะฉะนั้นดูแลการเงินของท่านที่มีเข้ามา ด้วย ความเอาใจใส่อย่างใจจดใจจ่อและก็ด้วยความเบิกบานด้วยความสุขในทิศทางที่ดีนะครับก็จะทำให้ท่านนั้นดูแลในเรื่องของการเงินให้ใช้จ่ายออกไปด้วยความปลอดภัยในทิศทางที่ดีนั่นเองนะครับเงินที่เข้ามาในทิศทางของการเงินทั้งนั้นการงานที่เกิดความสำเร็จนะครับงานชิ้นใหญ่ๆโครงการใหญ่ๆนะครับก็ส่งผลในเรื่องของรายได้รายรับเข้ามาอะไรที่เพียรพยายามกำลังเกิดผลตอบแทน ในทิศทางที่ดีที่จะให้มีเส้นทางการเงินเข้ามาอย่างมั่นคงในทิศทางที่ดีนะครับในเรื่องของความรักนะครับชาวราศีกรกฎนะครับ King of Swords ราชาถือดาบนะครับ ในเรื่องของการใช้เหตุใช้ผลในเรื่องของการ ที่จะดูแลความรักนะครับให้เป็นไปอย่างเหมาะสมนั่นเองนะครับอาจจะช่วงนี้ ชาวราศีกรกฎนั้นไม่มีอารมณ์เกี่ยวกับการดูแลความรักด้วยอารมณ์มาเกี่ยวข้องนะครับก็ใช้เหตุใช้ผลเป็นหลักทำให้มีเส้นทางใหม่ๆของการที่จะเริ่มต้นอะไรในการดำเนินชีวิตของความรักให้มีความสุขนะครับคนโสดก็มีโอกาสพบรักด้วยนะครับบางคนก็ยังตั้งอีโก้สูงอยู่นะครับก็ ยัง ยากที่จะไกลเข้ามาด้วยความเป็นราชาถือดาบนะครับแต่ก็ไม่ได้ปิดกั้นเสียเต็มประดาทีเดียวนะครับก็ยังเปิดโอกาสให้ใครเข้ามาได้แต่ว่าพิจารณาอย่างเหตุอย่างผลแล้วนะครับก็เป็นคนที่เข้ามาด้วยความเหมาะสมก็เปิดให้เป็นความรักได้เช่นกันที่จะ พร้อมที่จะเริ่มต้นในทิศทางที่ดีต่อไปนะครับด้วยความเป็น หนึ่งดาบนะครับกับการเริ่มต้นที่จะไปสู่ความสำเร็จในความสมหวังที่จะเกิดขึ้นแล้วก็ Seven of Cups หก เจ็ดถ้วยนะครับ คนที่โสดนั้นบางคนก็ยังไม่ได้คิดปักใจจะรักกับใครนะครับก็แก้ไขเข้ามาก็ คุยกันเท่านั้นเองนะครับในฐานะเพื่อนนะครับ Page of Wands เด็กถือไม้เท้า ข่าวดีๆบางทีบางคนได้รับข่าวดีๆในเรื่องของ ความรักหรือคนรักนะครับ Six of Cups หกถ้วยนะครับ บางคนในการที่จะสร้างความรักความสัมพันธ์เกิดขึ้นในช่วงนี้ก็มีโอกาสได้ด้วยนะครับที่เกิดขึ้นคนที่โสดบางคนก็อาจจะมีรักเก่าๆที่เคยจางหายกันไปแล้วนะครับอาจจะกลับมาหวนกลับมาพบมาเจอ นะครับหรือคนที่เป็นเพื่อนเก่าๆในสมัยเด็กๆหรือในอดีตนะครับอาจจะมีการกลับมาพบมาเจอกันในครั้งนี้ก็จะมีการพัฒนาจากความเป็นเพื่อน ขึ้นไปเป็น คนรักนั่นเองนะครับเรียกว่าเป็นการเริ่มต้นสถานะใหม่นั่นเองนะครับจากสถานะของความเป็นเพื่อน ก็เปลี่ยนเป็นสถานะของการคบกันในฐานะความรักนะครับก็จะติ แตกใบออกยอดต่อไปในทิศทางที่ดีที่จะเป็นความเติบโตนะครับ ส่วนคนที่มีคู่ก็ที่กล่าวมาแล้วนะครับก็บางคนก็ จะใช้ในเรื่องของเหตุของผลมากกว่าในช่วงนี้นะครับแล้วก็หันมาพูดจาภาษาดอกไม้เข้าหากันนะครับพูดจาภาษารักมอบความรู้สึกดีๆให้กันดูแลกันก็ทำให้ช่วงนี้ ความรักความสัมพันธ์นั้น ก็เป็นไปอย่างมั่นคงในทิศทางที่ดีนะครับบางคนที่มีปัญหาก็อาจจะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆกับการทำกิจกรรมอะไรก็มาเสริมก็มาสนับสนุนในเรื่องของความรักของคู่รักให้มีความเติบโตไปในทิศทางที่ดีนะครับก็มีการดูแลใจใส่กันก็ทำให้ความรักความผูกพันนั้นก็มีความสุขมีความอบอุ่นแม้จะไม่มีในเรื่องของความโรแมนติกอะไรมากมายนักนะครับแต่ความรักก็มีการดูแลใจใส่กันในทิศทางที่ดีของคู่รักนะครับก็เป็น เส้นทางของความรักที่มั่นคงนะครับใจเหตุใจผลในการวิเคราะห์ไม่ว่าปัญหาใดๆเข้ามานะครับก็จะคลี่คลายปัญหานั้นให้จบสิ้นตั้งแต่แรกเริ่มนะครับก็ไม่ปล่อยให้เป็นปัญหาบานปลายให้เป็นปัญหาเรื้อรังในความรักความสัมพันธ์นะครับปัญหาอะไรเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นมาทันทีก็แก้ไข อย่างเฉียบขาดในทิศทางที่ดีก็ทำให้ความรักนั้นก็มีความมั่นคง ไปต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนั่นเองนะครับ และก็นี่ก็คือในเรื่องของการงานการเงินและก็ความรักก็โดยพอประมาณนี้นะครับของชาวราศีกรกฎในช่วงสิบเก้าวัน ตั้งแต่วันที่สามสิบตุลาคมถึงวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนนี้นะครับก็ขอให้ชาวราศีกรกฎทุกท่านมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ